4นะครับแถวที่2นะครับ80 81 83 84นะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับ อาจารย์ทำไมน่ารักแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับกดเข้ากลุ่มแล้วขอบคุณค่ะนะครับใครที่มาใหม่นะครับอย่าเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยนะครับกดลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวออมสินอาจารย์จะลงหน้าเพจพร้อมกันกับรัฐบาลนะครับ ถ้าไลฟ์พร้อมกันทั้งไอออมสินจะเยอะเกินไปนะครับรัฐบาลไอ ออมสินรอเอาหน้าเพจเลยนะครับรอเอาหน้าเพจ ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเลย หน้าเฟซตัวเองนะครับใครกลัวจำไม่ได้นะครับหลังจากที่อาจารย์ จบไลฟ์สดแล้วอาจารย์จะลงให้หน้าเพจนะครับรบกวนนะครับ แชร์ไว้หน้าเพจตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะว่า ไม่รู้อาจารย์ลงตอนไหนนะครับเหมือนกับหวยออกงวดนี้นะครับมีคนมาคอมเมนต์อาจารย์ด่าอาจารย์ด้วยไอ้ควายนะครับ หวยออกแล้วค่อยลงนะครับ นี่แหละครับคนที่เขาไม่ติดตามเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าอาจารย์นี่ให้หวยหลังหวยออกแค่1วันนะครับอาจารย์จะให้เลยนะครับเพราะว่า ถูกไม่ถูกเราค่อยว่ากันอีกทีอันนี้ให้ไปแล้วถ้าถูกมาเราก็โพสต์นะครับ เพราะว่า เราก็ให้จริงๆนะครับเราไม่ใช่มโนขึ้นมานะครับ เข้ากลุ่มแล้วค่ะอาจารย์นะครับ นี่นะครับใบดำเด่น4แถวที่1 4 2 4 3 4 6 4 7นะครับแถวที่2 8 0 8 1 8 3 8 4นะครับ ต้องมีวันของเรานะครับ3ตัวตรงๆต้องมาแน่ๆนะครับ ต้องมานะครับซื้อทิ้งไว้เลยนะครับ3ตัวนี่6กับ ซื้อไว้เลยนะครับตัวละ50บาทก็ได้ถูกมาก็ได้เยอะนะครับ10บาท20บาทซื้อไว้เลยนะครับ6กับเพราะว่าอาจารย์ให้3ตัวแค่เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ อาจารย์ให้3ตัวแค่เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นงวดนี้ อาจารย์น่ารักลูกศิษย์อาจารย์น็อตหน้าตาดีทุกคนนะครับ วันที่20นะครับงานวันเกิดอาจารย์น็อตนะครับ งานวันที่20นะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับก็ไปร่วมงานวันเกิดอาจารย์น็อตได้นะครับอาจารย์ก็จะไปนะครับ อาจารย์ให้จริงค่ะหวยออกอาจารย์ก็ให้เลยค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับให้ก่อนตลอดนะครับ ไม่ต้องรอให้ไอ้ใกล้ถึงวันนะครับให้แล้วก็ บันทึกไว้เลยนะครับใครจะซื้อได้ซื้อไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียว32นะครับ32 <laughs> พี่มะเหมียวนะครับให้ก่อนจนลืมนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับให้ไปแล้วอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับ เพราะว่าอาจารย์มีหน้าที่แค่ให้แนวทางนะครับ เม็ดเดียวนะครับ32ครับเม็ดเดียว32บ้านอาจารย์น็อตอยู่ที่นามนนะครับ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มาลุกขึ้นเล่นเพลงก่อน
เม็ดเดียว32นะครับตัวเน้นคือ32ลูด3ฟัน3นะครับ งวดวันที่1สิงหาคมนะครับ
เอ้า
ลูด3ฟัน3นะครับอาจารย์น็อตตี้อายุ29ปีครับ ในกระเป๋าเขา
ของอะไรบอก
ซีแมน
ของถอดตอนไหน
บรูเห็นอยู่ในห้องเคยอยู่ในกระเป๋า อยู่รถเก๋ง
ถอดตอนไหนของเขาไม่ยาวอ่ะ
3
เป็นใครถอดสร้อยให้ ใครถอดสร้อยให้
หนูเคยเห็นพี่
ใครถอดสร้อยให้
อยู่กับอาจารย์น็อต
ถอดตอนไหน
งวดนี้ฟัน3นะครับ ฟัน3 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเน้นเม็ดเดียว32นะครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ลงให้ก่อนค่ะเห็นกันทั้งประเทศนะครับแชร์ไปให้เขาดูหน่อยนะครับคนที่เขามาด่าอาจารย์นะครับ อย่าไปถือสาค่ะคนที่ติดตามออบอลทราบดีมาเนี่ย3ตัวตรงๆนะครับ ให้ก่อนแคปไว้ดันลืมนะครับส่วนมากจะลืมนะครับส่วนมากจะลืมติดตามตั้งแต่อาจารย์น็อตตี้แนะนำครั้งแรกนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ฟัน3นะครับฟัน3เม็ดเดียว32ฟังดีๆนะครับอาจารย์ให้เม็ดเดียว32ฟัน3ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่มีทุน ฟัน ไอ วิ่งลูด2ตัวเลยก็ได้นะครับทั้ง4ทั้ง3นะครับทั้ง4ทั้ง3นะครับ ใครที่ทุนเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้แคปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้แคป3ตัวเม็ดเดียว032นะครับ3ตัวเม็ดเดียว032นะครับ งวดนี้ ต้องเข้าอีกแน่นอนนะครับงวดนี้ต้องเข้าอีกแน่นอนนะครับพศเกิดเลยค่ะ23อัดเลยนะครับอัดเลยนะครับเม็ดเดียวนะครับอาจจะซื้อเยอะกว่าตัวอื่นก็ได้แต่ไม่อยากให้ ตัดออกนะครับเห็นไหมอาจารย์ฟันให้งวดก่อนฟัน669แต่ไปออก05 05จะอยู่ในใบดำนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็ เวลาซื้อหวยนี่ตัวเดียวโอกาสที่จะถูกยากมากนะครับ เราก็ต้องซื้อกระจายความเสี่ยงไว้นี่เล่นตามอาจารย์ซื้อทุกตัวโอกาสถูกมีแน่นอนนะครับเพราะว่าอาจารย์คำนวณมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับ ไม่ต้องไปตัดออกนะครับ ใครอยากแคปหน้าจออาจารย์จะให้แคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้ลงอีกทีนะครับให้ก่อนก็ลืมค่ะนะครับ กันลืมเอาไว้ได้เลยนะครับเข้ากลุ่มอาจารย์แล้วค่ะอย่าตัดออกตามที่อบอลบอกมาแน่ค่ะ ใช่นะครับอย่าพยายามตัดออกนะครับเพราะว่า อาจารย์ คำนวณมาให้แล้วนะครับอาจารย์คำนวณมาให้แล้วนะครับ เด่น4นะครับ42 43 46 47 8นะครับ80 81 83 84นะครับพร้อมแคปครับอาจารย์นะครับแคปนะครับแคปเลยนะครับแคปเลยนะครับ นี่นะครับ ศรัทธาพารวยนะครับศรัทธาพารวยชอบเรียกค่ะขอบคุณมากค่ะนะครับ รู้จักอบอลเพราะเป็น FC ออนอตตี้ค่ะนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสนะครับเด็กคนนี้นะครับ ได้เป็นที่รู้จักของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันที่15 16อบอลก็โพสต์ให้ดูอยู่ ใช่นะครับใกล้ถึงวันอาจารย์ก็โพสต์ให้อีกทีนะครับ นี่นะครับ ไม่น่ารักเลยคนที่มาว่าอาจารย์อย่าคิดมากค่ะมีคนติดตามอาจารย์เยอะพี่เห็นคนติดตามเยอะมากนะครับ เดี่ยว32นะครับ นะ ใครไม่ทันเดี๋ยวลงให้อีกทีหน้าเพจนะครับแล้วก็ คนละ1แชร์